สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับ เบิดสุขทุกคนยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่คู่สู่ก็ต้องเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งนะครับ เอาเบิ่งเจ้าเลยหาเก็บข้างกันหน้าพี่น้อง โอ้ มีคนเพียดไปให้เนี่ยก็ดีครับเกี่ยวง่ายสบายเวลา บ่ต้องระแวงระวังหากไม่หากไร เจียงมันล่อนปานหัวเนียน ไร่ละห้าร้อยห้าสิบเก็บข้างข้างหน้าให้พร้อมครับ น้ำกกไม้กกไหลห้อมไม้ห้อมไหลเก็บให้เบิด อาจารย์ถอยไปอีกเนี่ยพุ่นทั้งหลังพุ่น บ่เห็นเกี่ยวเอาเถา ถูกต้องละ มันเป็นหน้าที่เจ้าอะไร ถูกต้องถูกต้องเนี่ยนะ เมื่อบ่เด่น โอ้เก็บไร่สวนบ้าน บ่แม่นเขาเกินบ่ทันนะครับ อัน เพิ่นเคลียร์เขาออกมาไว้บัดห่วงมันตกลงอะนะมันก็เลยต้องถอยสวนเอา พ่วนเสียงฟาดตู้ ยืนกดดันบ่เยอะนี่ โหสร้างตัวดิน
เสียงรถบ่นิ่งปานใด ปากยังยึกยักยึกยักอยู่แม่นบ่พี่ แต่ว่าจั่งใดมีความคิดเห็นใด
โดยตรง
คนขับอาจจะยังบ่ชินยังยังยังนั่นนะ
โอ้ยกับปีละเทื่อจังได้บายเนาะ บายดูคือบายนมใครแม่เว้ย
บ่ค่อยเกี่ยวนี่มันนิ่งเห็นปากรถใหญ่ว่ายามข้อยเกี่ยวคูโบต้า
อ้าปากส่วนไปเลย
บ่ถอยเสียชื่อเสียง บ่ยกนำ ชื่อเสียงเสียเบิด
ยืนถ่ายอีกหาที่
หาคนหายากแล้วคน
แล้วไปนอนล่ะ
บอกสูตรหากันน่ะ
เขาห่มตัว ไร่ละห้าร้อยห้าสิบก็เฮ็ดให้ดีหลายเว้ย สมมุติว่าไร่ละห้าร้อยบ่เก็บข้างคันนาให้เขาสิจ้างบ่วะ
ไปเกี่ยวอยู่รถใหญ่หกร้อยอยู่ซั่น แต่ว่าบ่เก็บค่าขนาดก็ออกรถใหญ่มาเดะ
บ่มีผู้จ้างดอก
แต่ว่าผู้อื่นเขาหกร้อยห้าสิบพู้นน่ะ เจ้าสิจ้างข้อยบ่
บ่บ่
ห้าร้อยห้าสิบเอ้าบ่เก็บค่าคันนาให้เอาอยู่
เอาอยู่นั่นแหล้ว ว่าแต่เกี่ยวอีดี
บ่รู้แหล้วค่าคันนาก็สิเหลือส่ำนี้ล่ะนี่
สิมาเหลือบักเป็นว่าเป็นว่าพ่อใหญ่ค้อนฟาดเอาอีหลีนั่นแหล้ว จงข้างคันนาไว้ว่าหนึ่งว่าซั่นโว้ย
บ่มันก็สิเหลือประมาณส่ำนี้ล่ะ ส่ำวัดนี่ล่ะ สี่รอบ
ให้ละห้าสิบบาทพอเก็บเอาอยู่เด้ข่อยก็ได้
เออก็เก็บเอา ไอ้ที่ออกมาตัดราคาหมู่นะแถว ไปเอาเงิน YouTube กับเงินเพจไปส่งค่ารถเกี่ยวข้าว เงินค่ารถเกี่ยวก็เฮ็ดเอาชื่อเสียงนะบ่าวอุบล คือบ่เจ้าว่า
คือคือ เฮ็ดเอาสังคม
แม่น ไอ้เฮ็ดให้คนคิดฮอดนะบอกง่ายๆ ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเนาะขึ้นเสมอเข้าไป แล้วก็ไปเกี่ยวกลางออก
เคยเข้าไปกลางได้สมบ่มันก็สิแล่นแต่นอกมันต้องเข้าไปรถ
เอาแท่งกลางติ
มันเข้าไปว่าได้ยังวะมันก็สิได้แล่นพาแต่นอกมันต้องเข้าไปคือเก่า
แท่งกลางก็ไปเปิดหัวไว้บัด
รถมันก็สิแล่นแต่ขอบพี่ตัวมันจังสิไปหากลาง
โอ้เสียงผมอ่ะ โอ้ยบ่จักนี่ แต่ว่าเออเราลงมาให้บัดนี้ครับให้เจ้า
บ่บ่บ่คือดอก
สี่ร้อย นะ
ร้อยห้าร้อยเหอก็บ่แล้วดีซีสามหาคือเก่ายังบ่
ที่บ้านที่ที่ศูนย์เนี่ยล่ะ โอ้สี่ศูนย์
โอ้คนละราคาอีก
จากเด็กจำขี่ซะนี่
อืม
เครื่องเราก็เป็นพันๆอยู่ ก็พัน อ้าวเป็น เป็นเป็นนะ รถนี่น่ะออนสอนแต่เครื่องเหรอ เขาบอลสอนมันนะออนสอนแต่เครื่อง เครื่องเรางามหลาย
มาอัดเป็นตะมวนเลยบัดนี้ ข้าวเดียวแล้วตกปกเล็กปกเล็ก
ให้นี่ ได้บ่บางยานสี่เกือบสี่สิบก่อน
เฮ็ดก้อนน้อยๆเท่าขนมห่อนนี่พอดี
ผู้เก็บก็เก็บง่ายเนาะ
อืมบ่หักบ่เฮกได้วี่ไปโลด ประเภทว่าเมตรซ่านั่นเฮ็ดเอาหนาเสือ หักบาดนี้
บ่ไปขนแม่มันเด้อเมตรสาวเอาเมตรสิบนี่พอแฮง
อืม มันบ่แน่น แน่นอยู่แล่นซ่าๆอีหลี
ไปเบิ่งไปเบิ่งข่อยอัดปีหน้าเด้อ
แน่นละหนักที่บ้าน
ไปเบิ่งข่อยอัดปีหน้าเด้อ
แถวบ้านเฮาเขาบ่ค่อยสอบตัวเขาว่ายาวโพดเมตรสิบพอดี
ว่าเมตรสิบ ไปเบิ่งข่อยอัดปีหน้า
บ่บ่บ่ อย่าฟ้าวคุยไปท่าบ่มันเคยอัดพอเทื่อนี่
ว้า เออ เจ้าสิเงืดข่อยแล้ว ฝีมือการอัดข่อยบ่ธรรมดาบ่อัดแต่ ปีแล้วนี่
แล่นหัวเบาหัวเบา
มัมอย่างเดียวนะ บ่มีการลงเก็บข้างคันนาเดะ เลียนเอา มันบ่ได้พอสองก้อนดอก
บา เฟี้ยงหนาๆคือจังซี่นี่มันอยากได้เด้อนี่เดี๋ยวสิว่าบ่เอาเด้อข้องแรก
บ่บ่ เอาคลองสอง
เล่นข้องสองไปจักสี่ห้าหอบ ผู้มาขนเฟี้ยงเขาเคลียร์เข้าไปข้างในเคลียร์เข้าไปข้างในแล้วก็
ไปผู้เดียว
มานำเก็บ
ไปผู้เดียวเดะทีมงาน
โอ้ยบ่เป็นเอ็นคันแนวนี่บ่ได้ดอกขอบคันหน้าแทนที่สิได้ตืมคันสิบซาวก้อน
บ่ได้หลายปานนั้นเด้อ
อุ้ยสิบให้ได้น้อยสมบ่ ทิมให้ละห้าก้อนลองเบิ่งที่พอ
โอ้ หาก้อนก็บ่กี่บาทดอก
หน้าให้ละหาไร่เฟี้ยงกองหลัดฟาดอยู่ ย่านแต่จอดเจ็บ
บ่บ่เก็บ
ข่อยไปผู้เดียวข่อยจอดเจ็บได้ข่อย
เออ เสียเวลา เอาเวลาเก็บ เวลาเก็บตัวนั้นมันอาจ มันอัดได้ก้อนหนึ่งเนาะ
อุ้ยก้อนหนึ่งอยู่จากเบิดทงเคยได้สี่ร้อยห้าสิบมันอาจจะได้หกร้อยก็ได้
นั่นล่ะมันเสียเวลา ทำสถิติบ่ได้ จั่งไปเฮ็ดเอาพันนาพันธุ์อื่น เอาไปพัน พันได้อยู่ข้างนี้เนาะ โอ้ เลาเอาข้างนี้บ่